ผมนี่แหละครับเตล่าเรียบร้อยครับ ดีดีดี ดี
โอ้ย ป้ายังคือเป็นทั้งสั้นสัว ฮะเจ้าของเป็นคือเป็นคนเรื่องแบบนี้
เออเออเอาเด้อ
ผู้ใดสิอยากให้มันเสีย
ฮะ บ่ดีๆบ่แม่นเสียดอกเจ้าของยางมากเมื่อกี้เจ้าของเฮ็ดเฮียลง
ผู้ใดสิอยากให้มันเสีย
เออเออเออเว้าเจ้าของเจ้าของเออเว้าเจ้าของ
อ่ะก็มันเฮียกับย่างมันเฮียแหม่กันยังว่ามันเฮีย
เราฟังเขาซื้อๆมันสิตายบ่
เออเออเออ
ตายมันเสียมัน
ฮะ บ่ดีๆบ่
อืม เฮ้ยเอาเอาละเอาละเออเออเขาข้างหลังเขาข้างหลังเออ เออเออเขินเขิน
น้องแซด น้อง
ผู้ใดไทยผู้ใดไทย
บักคุ้ยแบ่งห้องฮับของบ่น้องแซด สู้กันได้ไหม
กล้องบ่ได้นี่กล้องบ่ได้ถ่ายอยู่นี่
บักคุ้ยแบ่ง สู้กันได้ไหม
เออเออ
ไอ้แม่เอาข่อยลีได้ไอ้แม่
เออ
จุ๊บวะจุ๊บวะ
ทีหลังทีหลังทีเออเออเออ เออเออเออแล้ว
เนี่ย โอ้ย
เตล่าครับผม
บ่คิดเลยบ่คิดเลยว่ามันสิติด
เตล่าครับน้องยูไม่รู้น่าจะกลับหรือยังนะน้องหนูเล็ก น้องหนูเล็กครับ ลังก็มาอยู่ประจำเรียบร้อยนะครับ ทุน เดี๋ยวนี้สีสัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอจากหาหน้าที่เนาะครับมื้อนี้ รถไอออดอยู่ทั้งรถน่าจะอยู่ทั้งรถครับ พี่ออดน่าจะอยู่บนรถ นี่ครับ พูนครับไอเก็บของอยู่นะครับ เห็นบ่ เก็บของบิวอินแล้วก็จะเป็นรถล่างนะครับเนี่ยขึ้นรถ รถไอ นะครับบรรยากาศ บ่ได้ถ่ายโอ้หลายมืออยู่เด้อครับพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาถ่ายเที่ย กำลังขึ้นไปเบิ่งเวที เพราะว่าเล่นอยู่ในอุดร มื้อมื้อแลงก็สร้างความอุดรอีกครับก็บ่ไกลปานใด ครับทีมฉากพี่น้องเบื้องเบื้องหลังครับว่าเขาเก็บของกันจังใดนะนี่ทีมฉากครับผม เก็บฉากหนาวอยู่เนาะอาจารย์เนาะแต่บ่หนาวหรอกเนาะใส่คนใส่ใส่แห้งมันก็สิร้อนจักหน่อย <laughs> จากหนาวเป็นร้อนเลยเนาะ ไม่ มาว่างเดี๋ยวเพิ่นก็มาเก็บครับ ทีมฉากอันนี้ทีมไฟ เบิ่งทุกแง่ นักดนตรี เก็บเป็นคนละส่วนสัดส่วนสัดส่วนอันนี้ทีมฉากกันครับผมโอ้ ทีมฉากทีมฉากทีมไฟเก็บไฟครับ ทีมฉากก็เก็บฉาก น้องแพร นักดนตรี <laughs> อาจารย์ชิกอาจารย์เมื่ออะ
ว่ายองเนี่ย
เอาใส่หัวม่อนเนี่ยใส่หัวม่อนหัวม่อน <laughs> อาจารย์แม็กกับอาจารย์แจมมือ มือกีตาร์ นะครับเป็นไง เอาเก็บของ เบิ่งทุกสัดส่วนเลยพี่น้อง ข้านหนึ่งก็ลงครับโอ้นครับไฟ ขึ้นเก็บไฟแต่ละหลอด บ่ได้บ่ได้ว่าง่ายนะครับพี่น้อง เอ่อเห็นเราเห็นความ อ่าสวยงามบนเวทีเนาะครับความสวยงามบนเวที ก็ได้ อ่าพี่ๆ พ่อๆ เบื้องหลังนี่แหละครับที่ เป็นคนสร้างความสวยงามให้เรา อันนี้จอก็มาวางอยู่นี่ครับจอ สะอาดทยอยเก็บอันนั้นมอนิเตอร์ของอุบลสายัณห์ซาวด์ก็ เริ่มเก็บลำโพงเก็บมอนิเตอร์ อ่าแผนกสังกะสีก็เก็บสังกะสีครับเนี่ย พี่น้องจะได้เบิ่ง ทุกมุมครับ มื้อนี้แม่งมาถ่ายให้เบิ่ง น้องยูออกมายังไม่รู้ น่าจะยังนะ เจ็บจมูกมากเลย อากาศหนาวครับตอนนี้ครับประมาณสิบ สิบหก สิบเจ็ดองศา บ่ค่อยเย็นปานใดแต่เมื่อคืนนี่เย็นครับ เดี๋ยวไปลองฟังคนดีกว่า แม่หอยมันแม่นตื่นแล้วบ่มันแม่นนึ่งข้าวไว้ให้ลูกๆกินแล้วบ่ครับข้าวเช้า ไปเบิ่งแม่หอยก่อน ไปเบิ่งครัวดีกว่า ตีสี่แล้วแม่หอยน่าจะตื่นมานึ่งข้าวให้ลูกๆกินแล้วมั้งครับ ตื่นตื่นแล้วตื่นแล้วครับตื่นโอ้นึ่งข้าวครับ ไปหาแม่หอยหาแม่ตาม ตอนนี้ตีสี่สี่สิบ แม่เพิ่นก็ ไปทุกงานเนี่ยครับแม่หอยตั้งแต่เปิดวงมานี่ก็ไปนำลูกตลอด ย้านลูกบ่ได้กินข้าวเนี่ยตื่นมาแล้วเห็นบ่นี่พี่น้องเบิ่ง มาถ่ายแต่แม่หอยอะล่ะคิดฮอดแม่หอยยังวะ
สั่นละ
ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีสามแล้วมานึ่งข้าวให้ลูกกินย้านลูกหิวข้าวแม่นบ่พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ
ย่านลูกตายเขา
ฮะ
ย่านลูกตายเขา
<laughs>
บ่เตือนนั่งไหนลูก
เออ
เออ
น้องโอ้ย บักอ้วนมันก็คิด
ย่านถือแอกน้อยเตียว
บักอ้วนมันคิดกับแม่จังซี่นะบักอ้วนเนี่ย เบิ่งนี่บ่นึ่งข้าวแม่ตามนะครับ เออไปไปไป แม่ตามเนี่ยครับ เอ้า โอ้ อันนี้สอพูนนะครับเนี่ยล่างๆหมออยู่เนี่ยสอพูน
สอแสเด้อ
<laughs> หมวกหนึ่งหมวกพี่น้อง
มันบ่สำเร็จสิล้างถ้วย
<laughs> เห็นไหม
เออ
มันพลังหมวกดิแม่ <laughs>
แน่นอนขนาดวะ
นี่เห็นบ่ แต่ว่าเห็นหน้าแบงค์นั้นต้องใส่จมบูดบูดจะจมยังดอก
หมดแล้ว ลูกบ่ตรงเวลา
นั่นเห็นบ่ เอาบ่กับแม่ก็ขึ้นเวทีท่านทุกมื้อเด้ล่ะ
เออท่านรู้เมื่อ บ่ได้ว่าบ่ท่านดอก แต่ว่า
จั่งใดจั่งใด
เกิดจาก
<laughs> จมดีดีพี่น้อง เดี๋ยวโอ้นี่รถบัสเฮาครับหนึ่งสองสามสี่
บาดนี่
ฮะ
พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่บ่ปะ
ยูทูบ เอาเอาฝากฝากช่องให้แน่นี่
ต้องหยังล่ะ
แบ่งนนทชัยนี่ล่ะ
โอ้
เอาเอาเอานะ
วางได้ล่ะ
เป็นในรถบีเอ็มนั่งดีบ่ นิ่มขนาดเลย
เออนี่
โอ้ยเนาะ
บ่สะเทือนนะ
นิ่มเนี่ยแม่นอนสบายเลย
บ่สะเทือนเลยแม่ สบายเลย
นี่เนาะจากดังกันเนี่ยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปขอนั่งน้ำไม่หอยอยู่ เนี่ยน่ะ รถบัส สองสี่สองเจ็ดงวดนี้ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเบื้องหลังต่างๆแล้วก็มาพูดคุยกับแม่หอยแม่ปามแม่พูนนะครับ อาจจะไม่เห็นน้องยูอาจจะไม่เห็นบอสนกแต่ก็ถ่ายเบื้องหลังให้เบื้องครับเราทำการแสดงอยู่ที่อำเภอวังเอ้ยอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับเดินทางต่อ อำเภอสางค่อมจังหวัดอุดรอีกคืนหนึ่งครับในอุดรครับสวัสดีครับ